เรื่องบ้านๆวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาชมกันที่โครงการพนาวิว ห้า กันค่ะ โครงการแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสำนักบก อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะน่าอยู่มากๆเลย ขนาดพื้นที่บ้านอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า ตารางวา บ้านนี้จะเป็นบ้านหัวมุมค่ะ เพราะฉะนั้นจะมีพื้นที่บริเวณด้านข้างของตัวบ้านด้วย เดินเข้ามาด้านในของตัวบ้านค่ะ พื้นที่กว้างมากๆเลย ใครที่อยากจะได้บ้านหลังใหญ่ๆ แนะนำหลังนี้ตอบโจทย์ให้ทุกครอบครัวเลยค่ะบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเปล่านะคะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์มา แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์มา built-in หรือว่าอยากจะหานะคะ แบบในการแต่งบ้านออกแบบได้ตามไลฟ์สไตล์ความชอบเลยค่ะพาคุณผู้ชมขึ้นไปชมชั้นสองกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับชั้นสองนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน ห้องนอนเล็ก สอง ห้องจะอยู่ด้านหลังของตัวบ้าน ขนาดพื้นที่เท่ากันค่ะ ส่วนห้องนอนใหญ่จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนอนใหญ่ถือเป็นห้อง master bedroom นะคะ ไซส์ใหญ่มาก วางเตียงหรือว่าเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้อีกเยอะเลยค่ะ และความพิเศษสำหรับห้องนอนใหญ่นี้ ด้านนอกค่ะ เขาจะมีระเบียงห้องให้ด้วยที่ติดกันจะเป็นส่วนพื้นที่นะคะ ที่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮม พานาวิว ห้า ชลบุรี เริ่มต้น จากสี่แยกมาบโป่งให้ขับตรงมาประมาณ ห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เพื่อเข้าสู่ถนนเทศบาลหนึ่งจากนั้นให้ขับตามทางมาเรื่อยๆประมาณ สาม กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางขวามือครับ
ท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของโครงการพนาวิว ห้า สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดชมสถานที่จริงได้ค่ะ พิมพ์แชทมาหาพวกเราได้เลย ผ่านช่องทาง Facebook J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และอีกหนึ่งช่องทางที่ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ กับแอปพลิเคชันบ้านๆ ที่เรารวบรวมทรัพย์มากกว่า สองพัน รายการ ให้คุณสามารถเลือกชมได้ตามความต้องการเลยค่ะ